ครูคะ
คะ
ช่วยถือไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าวอินเตอร์ นั่งทำอะไรอยู่คนเดียว
อ๋อ เรากำลังเช็คยอดวิวใน TikTok อยู่นะ
โห เธอมีคนติดตามเยอะจังเลย
แน่นอน เออ ปามี่ ช่วยเราถ่าย content หน่อยสิ
ได้สิ เดี๋ยวเราช่วย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ขยะที่โรงเรียนเต็มไปหมดแล้วค่ะ นี่ไงชิ้นหนึ่ง เราต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ เยี่ยม โห พวกเธอ พวกเธอ มาดูนี่สิ อินเตอร์ทำ content อีกแล้ว
ไหน
โอ้โห น่ารักจังเลย ปามี่ส่งคลิปอะไรให้เรานะ ไหนดูสิ
ไอ้เราก็ขี้ขโมยซะด้วยอ่ะ ใช่ เพื่อนทำงานก็ลำบาก ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย บางทีแบบไปเจอของแพงๆ ก็เห็นก็กรี๊ดกร๊าด อยากได้อยากขโมย แต่เราก็รอเขาเผลอบ้าง
เออ ปามี่ ฉันเห็นคลิปแล้วนะ เธอเอาไปลง TikTok เธอเลย
ไม่ เธอเอาไปลง TikTok เธอเลย เธอจะได้มีผู้ติดตามเยอะ และเธอจะได้มีคนชื่นชม
จะดีเหรอ งั้นโอเคก็ได้
ได้ยินว่ามีคนมาขโมยเงินออมของครู
อ้าว จริงเหรอ
เอ๊ะ นี่ไง
เฮ้ย ทำไมโจเซฟเป็นคนแบบนี้นะ
ใช่ ถ้าอินเตอร์ไม่มาเห็นคงแย่แน่เลย
ไปบอกครูกันเถอะ
ปามี่ ฉันขอบใจเธอมากนะ ถ้าไม่มีเธอ ยอดวิวฉันคงไม่ปังขนาดนี้หรอก
ไม่เป็นไร ฉันอยากช่วยอินเตอร์เฉยๆ
นายไม่ต้องเศร้านะ คุณครูจับหัวขโมยตัวจริงได้แล้ว
จริงเหรอ แล้วเรื่องมันเป็นยังไง
ฉันเห็นกระปุกเงินออมครูวางอยู่บนโต๊ะ ไม่ได้เก็บ
ก็ หลังจากที่มีคลิปนายว่อนเน็ต เราก็รีบไปพูดความจริงให้ครูฟังว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไง คือหลายวันมานี้เราเห็นนายน่าสนใจ เราเลยแอบตามถ่ายชีวิตของนายเพื่อเอาไปทำ content นี่โจเซฟ เรานำคลิปนายที่ทำความดีไปลงใน TikTok ว้าว คนดูเยอะมากเลย
ไม่ เราไม่สนใจคลิปพวกนั้นหรอก
นี่โจเซฟ เราขอโทษนะ ที่จริงเราขโมยเงินเอง และคุณครูก็ทำโทษเราแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
เพราะสิ่งที่เราทำ เพราะเราอยากทำและเราจะทำต่อไป
ว้าว เยี่ยม